สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ Tanwa Story นะครับผม วันนี้นะครับผมมีคลิปใหม่อีกแล้วกับคลิปทำรถนะครับผม กับเจ้า Monkey คันน้อยคันนี้นะครับ Monkey125 ของเราน้องน้องเล็กนะครับลิงน้อย ก็วันนี้เรามีอัปเกรดนะครับ จากครั้งที่แล้วเรา รีวิวรถไปแล้วว่าทำอะไรไปบ้าง ใส่โช้คหน้าโช้คหลังนะครับผมแล้วก็มีสเตอร์หลังสเตอร์หน้า ท้ายสั้นอะไรพวกนี้ครับ ก็ หลังจากที่เราทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามี ของแต่งเพิ่มมีอัปเกรดเพิ่มอีกแล้วครับ ก็จะเป็นท่อครับ จะมีท่อของโยชิมุระแล้วก็จะมี ตะแกรงหลัง แล้วก็มีปิดข้างตรงนี้เพราะว่าเราใส่ท่อแล้วตรงนี้มันจะโล่งเราจะปิดข้างตัวนี้ผมใส่ท่อโยชิมุระผมก็ขึ้นรูปให้ดูนะโยชิมุระตัวนี้จะเป็นโยชิมุระตัวไซโคนนะครับ จะเป็นท่อออกล่าง ผมไม่ค่อยชอบท่อออกบนนะ เพราะตรงเนี้ย ผมดูว่าผมชอบแนวมิติรถที่มันเป็นแนวแบบสกูตเตอร์เล็กๆท่อออกล่างสวยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบแบบแนวนั้นมากกว่า ก็ปะเดี๋ยวเราลองไปลองใส่ท่อกัน แล้วก็ ไปลอง test กันว่ามันเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราเปลี่ยนท่อไปแล้ว มันจะดีขึ้นไหมเนาะไปดูกันแต่ว่า ท่อตัวนี้เขาการันตีมาเลยว่าวิ่งแน่นอน อันนี้เป็นท่อโยชิมุระแท้นะครับผมไปเราไปลองกัน โอเคเรามาดูในกล่องกันว่ามีอะไรบ้างนะ ในกล่องตัวนี้ อันนี้ไม่ใช้ เขาห่อมาดีมากเลยนะ โยชินี่น่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีเลย แต่ว่าร้านที่ผมไปซื้อ ตัวนี้ร้านตัวนี้นะครับ ร้านที่ผมไปซื้อเป็นร้านไทยนะครับ ก็คือเป็นเพจในไทยนะ อันนี้ ก็จะเป็น พวก อันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตต่างๆนะ น็อตต่างๆ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นน็อตเหมือนกันแต่เราดูข้างใน ข้างในเป็นอะไร ก็เป็นพวก ข้อต่อคอท่อแถวเนี้ย อันนี้ แพ็กเกจมาดีมากนะ ร้านที่ผมไปซื้อก็คือผมได้อันนี้ได้ราคามาหมื่นต้นๆเลยนะ ร้านที่ผมซื้อเป็นร้านในไทย ชื่อร้านดรไบค์นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ ขึ้นเพจไว้ให้นะ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นคอตรงอีกตัวนึง อันนี้เป็นคู่มือ นะครับ ใบรับประกันอยู่ในรถนะครับมีคู่มือมีสติกเกอร์ มีคู่มือว่าการแต่งการทำอะไรยังไงนะครับ มีให้ครบเลย โอเค อันนี้เป็นตัวท่อครับ ตัวท่อไม่มีอะไรไหม ไม่ออกเลย ไม่มีอะไรแล้ว เราปิด อันนี้เป็นตัวท่อที่เราจะใส่นะครับผมก็เป็นของโยชินะครับนี่มีแท็กตาแล้วก็ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกมอกเป็นอะไรเงี้ย สบายใจปลอดภัยหายห่วงครับ พี่เขาไม่เรียกแน่นอน ถึงเรียกก็มีมอกนะครับ ตัวเนื้องานนะครับ พี่ที่ร้านเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อแมท เป็นรอยง่ายมากๆเขาบอกงี้ต้องดูแลรักษาอย่างดีเขาบอกเงี้ย ห้ามเอาน้ำยาอะไรเช็ดเด็ดขาดไม่งั้นมันจะหลอบเป็นรอยลอกๆครับ อันนี้ขนาดที่ออกจากกล่องนะเนี่ยยังมีรอยเลย แต่ก็ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวเราใช้ไปก็มันก็เป็นรอยอยู่ดีอะ เพราะว่าเป็นรอยยากเป็นรอยง่ายมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นคู่มือการติดตั้ง ต่างๆนะครับ ก็จะมีบอกเลย มีบอกหมดเลยนะครับว่าน็อตตัวไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นชุดน็อตต่างๆ
จากที่เรา ติดตั้งท่อ ตัว Yoshimura ตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการ test ทำการลองวิ่งดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผม feeling เป็นยังไงบ้าง หรือว่าความรู้สึกต่างๆ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าใส่ท่อตัวนี้ไปแล้วกับท่อเดิมแตกต่างกันยังไงนะครับผม แล้วก็เรารวมถึงอัปเดตด้วยว่า ของแต่งต่างๆที่แต่งลงไปแล้วอ่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าหลังจากที่วันที่เราใส่ท่อจนถึงวันนี้ครับห่างกันประมาณเกือบๆ2 เดือน เพราะผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะครับผมว่าทำแต่งานนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วย ก็เลย เพิ่งมีเวลาว่างที่จะมาอัปเดต ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตตัว ของแต่งก่อนว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราลอง feeling ลอง test เสียง test ต่างๆแล้วตอนนี้เราอยู่ในสวนสาธารณะก็น่าจะ test ได้เพราะตอนนี้ไม่เย็นมากคนยังไม่มีใครมาวิ่งเดี๋ยวเราไปลอง test กันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะไปดูกันก็เริ่มที่ตัวท่อก่อนเลยแล้วกันตัวท่อตัวนี้นะครับท่อเป็นของ Yoshimura นะครับเหมือนหัวคลิปที่เราใส่มาเป็น Yoshimura Strike Cyclone นะครับก็คือเป็นท่อที่ออกข้างล่างก็คือออกตรงนี้เราออกมาล่างเลยปกติเราเห็นท่อ Monkey คือขึ้นด้านบนตรงนี้นะครับถูกไหม ตัวนี้ราคาอยู่หมื่นต้นๆนะครับผมบอกราคาคร่าวๆแล้วกันนะหมื่นต้นๆนะครับท่อแล้วก็อัปเดตของเก่าไปด้วยแล้วกันนะ ตัวนี้พักเท้าหลังเป็นของ Revolution นะครับกระเป๋าข้างนะครับตอนนี้ใส่เพิ่มปกติแล้วท่อมันจะอยู่ตรงนี้มันจะไม่มี กระเป๋าข้างถ้าเราใส่ท่อล่างปุ๊บตรงนี้จะโล่งเป็นเห็นเป็นเปลือยๆนะมันก็ไม่ค่อยสวยเราก็เลยใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ด้านหลังตัวนี้ของเดิมเมื่อคลิปที่แล้วเป็นโช้คสีขาวนะครับ เราเปลี่ยนแล้วเป็นของ RCB นะครับเป็นของ Racing Boy นะครับ ตัวนี้เป็น Racing Boy ปรับ ได้3โหมด rebound นิ่มแข็งอ่อนปรับขึ้นปรับลงนะปรับได้หมดทุกอย่างเลยราคาไม่แพงด้วยอยู่จำไม่ผิดน่าจะ 3,900 มั้งฮะใส่มาค่อนข้างนานแล้วหลายเดือนแล้วเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้ rack ท้าย รู้สึกผมได้มาราคาไม่แพงนะ 700-800 หรือเปล่านะวัยรุ่น Shopee แล้วก็ทะเบียนตัวนี้ทะเบียนก็คือ ใส่เข้าไปในตัวนี่เลยบางๆเลย ไม่กี่บาท 200-300 ท้ายสั้น นะท้ายสั้น ตัวนี้ท้ายสั้นอีก ก็1,000 กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไล่มา กันแข้ง ตัวนี้ครับเป็นกันล้มของ Motion J นะครับกันล้ม Motion J รวมถึงกันแข้งด้วย กันแข้งก็เป็นของ Motion J เหมือนกันแต่ว่า พิเศษหน่อยคือการแข้งเรามีการผ่าเพราะว่าตัวท่อเดิมครับสังเกตไหมครับท่อเดิมมันใส่ไม่ได้ ปกติแล้วด้านล่างตรงนี้ครับจะปิดทึบนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะปิดทึบไปเลย แล้วมันชนท่อ ผมให้ดูด้านนี้ มันชนท่อ ผมได้ทำการผ่ายับเลย ผ่าข้างล่างผ่าคอท่อตรงนี้ แล้วก็ดามตรงนี้ใหม่นะครับเอาเหล็กรูมาดามใหม่ ก็บอกก่อนเลยคือถ้าใครใส่ท่อตัวนี้นะครับใส่ท่อตัวนี้แล้วจะใส่ กันแข้งตัวนี้ ต้องศึกษาดูให้ดีนะครับ ว่ารุ่นที่ซื้อมาครับว่ามันใส่ได้ไหมนะครับ ไม่งั้นจะผ่าแบบนี้ อันนี้ผมปรึกษาร้านแล้วครับร้านบอกว่า ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ก็คือต้องเป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมยินยอมที่จะผ่าเองนะ มันก็มีโดนทงโดนท่อบ้างอ่ะ ตามภาษาก็ต้องยอมรับไม่เป็นไร เอาความสวยไปก่อน แล้วก็มีไฟ เป็นของ Monowolf นะครับ ไฟตัวใหม่เลย5004มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นไฟ Monowolf เป็น ไฟ ตัดหมอก ไม่ใช่เป็นไฟชุกเขาเรียกว่าอะไร ไฟสองทางของเขาเรียกไม่ถูกว่าไฟอะไรนะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็มีใส่กระจก เปลี่ยนกระจกเดิมเป็นกระจกสั้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะน่าจะเปลี่ยนแฮนด์เหมือนกัน แต่ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยน ตอนนี้ ยังชอบยังทรงนี้ก่อน ชอบแฮนด์ทรงนี้อยู่นะครับผม เพราะว่าแฮนด์ตัวเนี้ยผมได้มีโอกาสขี่รถกลับนครสวรรค์ ไปกลับไม่เมื่อยเลยบอกตรง ด้วยเบาะเดิมแฮนด์เดิม ไม่มีความเมื่อยเลยนะครับ สบายมากๆนะครับ ก็เลยยังไม่อยากเปลี่ยน ตรงนี้โลโก้ Honda นะครับ ใส่แล้ว แล้วก็ โหลดบังโคลนนะครับ บังโคลนก็จะชิดมากนะครับ ชิดเลย แต่ก็ไม่โดนนะครับ โหลดบังโคลนนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ก็เป็นของเดิมหมด นี่พักเท้าหลัง ก็มีโซ่สเตอร์อัปเดตไปให้แล้วรอบคลิปที่แล้ว ถ้าใครอยากรู้ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ว่าโซ่สเตอร์ อย่างสุดท้ายที่เห็นนะครับ ก็คือยางนะครับ ยางเป็นยาง TG นะครับ เป็นยางของ IRC เป็นยางกึ่ง ถนนกึ่งวิบากนะครับ ใครที่กำลังตัดสินใจ ยางตัวนี้นะครับผมบอกเลย เขาเรียกว่าอะไรอะ60-40ละกัน วิ่งบนถนนไม่ดีเท่ายางเดิม แต่ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็มีเสียงนิดหน่อย แต่ได้ความหล่อความดุนะครับ สวยเดียว โอเคครับ เดี๋ยวนี้เรามาลองเบิ้ลดูนะ อันนี้มันที่โล่งๆเลยนะครับ ที่โล่งๆข้างทางแล้วพอดีเราไปในสวนสาธารณะแล้วแบบตอนนี้เขาเริ่มมีคนมาวิ่งนะ มันก็เลยเบิ้ลไม่ได้ แต่เราลอง เบิ้ลตรงนี้เลย สักแป๊บหนึ่งน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะก็เราลองดูว่าท่อมันจะลั่นแค่ไหนนะ ไปลองดู 1 2อันนี้เป็นเดินเบานะครับ เดินเบาก็จะประมาณนี้ เห็นปะ นี่เดินเบาเลยนะ เราลองเร่งเครื่องนะ ประมาณนี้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 มันดัง แค่นี้ก่อน ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราเอารถไปลองไป test ไปลองขี่มาแล้วเรียบร้อยแล้ว feeling ก่อนเอา feeling ที่ได้ก่อน ขับสนุกขึ้นแน่นอนครับด้วยเสียงที่ สนุกมากขึ้นเร้าใจมากขึ้นด้วยเสียงท่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราขับสนุกขึ้นเปลี่ยนเกียร์สับเกียร์อะไรเงี้ยได้เลยได้ดีขึ้น แล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นครับ ปกติแล้วท่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ท่อเดิมวิ่งอยู่ประมาณ100 100เลย ตัวนี้วิ่งได้ประมาณ110 110นะผมน้ำหนัก ตอนนี้นะเวลานี้นะครับ น้ำหนัก 91 กิโลนะครับ สูง 181 นะครับ ตัวนี้หมอบวิ่งได้ 110 แต่ถ้าวิ่งแบบชิวๆธรรมดาลากๆก็ 107 105 106 อะไรเงี้ย100 105 106 นะ วิ่งได้ แต่ถ้าหมอบแบบอะไรเงี้ย วิ่งได้แค่นั้นจริงๆ แล้วก็ต้องจูน ใส่ท่อตัวนี้ต้องจูน เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะรถมันไปได้อีก แต่เหมือนกล่องมันตัด มันจะมีช่องว่างระหว่างเกียร์3เกียร์4ครับ มันจะ เวลาเราบิดใช่ไหมบิดเต็มๆแล้วจะบิดจะสุดเกียร์รอบสุดเกียร์มันจะมีแบบ กล่องตัดอะตึ๊ดๆๆๆแล้วก็กำลังหมด ถ้าจูนผมว่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ครับแต่ตอนนี้ผมคุยกับร้านแล้ว เขาบอกราคาคร่าวๆแล้วร้านแถวรามอินทราร้านชื่อดังเลยแหละ ก็ผมติดตามพี่เขามานานแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคันนี้น่าจะได้ไปเพราะมันต้องขี่ไปไงไม่ขี่ไปก็คือต้องใส่รถไปเพราะผมไม่มีรถกระบะ ถ้าขี่ไปก็คือต้องหาเวลาว่างจริงๆเอารถไปทิ้งไว้อะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะต้องจูนแน่ๆเขาบอกว่า รวมกล่องรวมจูนรวมเซ็ตลูก53ยืนพื้น130 120 130วิ่งแช่ออกทริปสบาย บอกได้เขาบอกว่าประมาณนี้ได้สบายๆเลยครับผมโอเคกลับมาเรื่อง feeling นะครับ feeling ก็คือขับสนุกขึ้นครับ มันขึ้นแน่นอนถ้าจูนน่าจะดีกว่านี้แน่ๆครับเรื่องเสียงนะครับใครที่ชอบท่อดังๆท่อลั่นๆนะตัวนี้เป็นหนึ่งในท่อที่ โอเคเลยเสียงดีเลย feeling เสียงพูดง่ายเสียงเหมือนเวฟ เหมือนเวฟทำท่อเลยเสียง เหมือนท่อเวฟเลยครับวันนี้เสียงเพื่อนๆบอกเสียงเหมือนท่อเวฟเลยแต่เดินเบาเงียบกริบไม่ต้องห่วงเลยเข้าด่านนู่นนี่นั่นตัวนี้ โดน พี่ๆเรียกมาแล้วนะครับ โดนพี่ๆเรียกแล้วผ่านทุกกรณีนะครับเพราะตัวท่อมีมก.เดินเบา วัดค่าต่างๆแล้วไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวนี้ไม่โดนจับไม่โดนพี่ๆไม่โดนพี่ๆเรียกคุยแน่นอนครับผมเดินเบาติดไฟแดงเงียบกริบเหมือนท่อเดิมแต่ถ้าเปิดคันเร่งเมื่อไหร่คือลั่นทันที1 2 3ลั่นรอบปลายไม่ลั่นครับ ถือว่าโอเคเลยครับขับสนุกด้วย โดยรวมๆแล้วถ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้คะแนนนะครับ ความชอบ 10 เต็ม 10 ความสวย 9 เต็ม 10 แล้วกัน เพราะว่ามันคือข้อเสียของท่อตัวนี้นะ ร้านเขาก็บอกพี่ที่ร้านเขาบอกมาแล้วว่าเป็นรอยง่ายมาก ห้ามใช้น้ำยา ที่แบบแรงๆเช็ดเด็ดขาด น้ำยาเคลือบเงาได้ แต่น้ำยาอะไรที่มันเป็นแบบว่า กัดสีอ่ะเช็ดไม่ได้เลยเป็นด่างทันที เพราะตัวนี้มันเป็นดำด้านนะครับ ไม่ใช่ดำเงานะครับผมมันก็เลยทำค่อนข้างดูแลรักษายากนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวท่อออกมาต่ำมากจนทำให้ใส่แข้งไม่ได้ มันติดนิดเดียวเนี่ยใส่แค่ใส่แข้งได้นะ สวยเลยชอบเลยครับผม ความคุ้มค่าผมก็ให้ 10 เต็ม 10สำหรับผมนะครับ ไม่มีที่ติ ท่อนี้สุดยอดเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ขอโทษที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมคลิปมันมีน้อยมากๆ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ยังไงอยาก ฟังหรืออยาก ให้ทำอะไรกับรถคันนี้ หรือว่ามีอะไรติชม สอบถามอะไรแต่งอะไรต่างๆ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ในคลิปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ